ครบเครื่องเรื่องการเงิน by K Group
สังคมในปัจจุบันนี้นะครับสามารถพูดได้เลยครับว่าเราอยู่ในยุคของไซเบอร์นะครับหรือว่ายุคของดิจิทัลนะครับซึ่งสังเกตได้จากคนส่วนใหญ่นะครับที่ใช้เวลาอยู่ในโลกออนไลน์กันมากขึ้นครับครบเครื่องเรื่องการเงิน by K Group ในวันนี้นะครับเลยมีบริการดีๆที่เหมาะสมกับยุคดิจิทัลแบบนี้มาฝากกันครับบริการ K Cyber Banking นะครับหรือบริการธนาคารทางอินเทอร์เน็ตนะครับที่จะมาช่วยคุณจัดการด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการด้านบัญชีนะครับการเช็คยอดบัญชีคงเหลือนะครับเช็คยอดค่าใช้จ่ายบัตรเครดิตครับโอนเงินรวมถึงเติมเงินในโทรศัพท์มือถือนะครับหรือแม้กระทั่งจ่ายบิลต่างๆผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงช่วยให้คุณทำธุรกรรมได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับด้วยระบบมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดระดับสากลบริการ K Cyber Banking นะครับได้พัฒนาระบบมาตรฐานความปลอดภัยไว้ถึง สอง ชั้นด้วยกันดังนี้ครับชั้นที่ หนึ่ง คือ User ไอ ดี Password นะครับเมื่อล็อกอินเข้าสู่บริการ K Cyber Banking สามารถกำหนดชื่อผู้ใช้งานหรือว่า User ไอ ดี นะครับรวมถึงรหัสผ่านได้ด้วยตัวคุณเองครับชั้นที่ สอง เพื่อความปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้นนะครับไม่ว่าคุณจะโอนเงินไปยังบุคคลอื่นจ่ายค่าสินค้าและบริการหรือแก้ไขข้อมูลส่วนตัวระบบจะส่งรหัสผ่านใหม่ที่ใช้ได้เพียงครั้งเดียวให้กับคุณทาง เอส เอ็ม เอส ผ่านเบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณเพื่อเป็นการยืนยันการทำรายการในครั้งนั้นๆเรียกว่า One Time Password หรือ โอ ที พี ครับความสะดวกนะครับใช้งานง่ายพร้อมด้วยความปลอดภัยของ K Cyber Banking นะครับที่จะช่วยให้ธุรกรรมทางการเงินของคุณเป็นเรื่องที่ง่ายครับไม่ต้องเสียเวลามาต่อคิวนะครับไม่ต้องกลัวลืมในเรื่องของการจ่ายบิลไม่ทันกำหนดอีกทั้งในเรื่องของการโอนเงินนะครับวันเสาร์อาทิตย์ก็สามารถทำได้ด้วยครับแถมแจ้งผู้รับโอนนะครับผ่านระบบ เอส เอ็ม เอส หรือว่าอีเมลครับส่วนตัวผู้โอนเองครับก็สามารถที่จะเรียกดูรายการแล้วก็สั่งพิมพ์เก็บไว้เป็นหลักฐานได้อีกด้วยครับนอกจากนี้นะครับยังมี Login Alert ครับบริการส่งอีเมลแจ้งให้ลูกค้าทราบเมื่อมีการล็อกอินเข้าใช้ระบบ K Cyber Banking และ Email Confirmation บริการแจ้งผลยืนยันการทำรายการให้กับลูกค้าอีกด้วยครับและหากมีข้อสงสัยอื่นๆนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ K Contact Center นะครับ ศูนย์ สอง แปด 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 แล้วกด ศูนย์ สาม นะครับหรือสามารถเข้าชมได้ที่เว็บไซต์ของทางธนาคารเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยตัวคุณเองครับบริการดีๆ in trend แบบนี้ไม่ใช้ไม่ได้แล้วละครับสมัครบริการ K Cyber Banking ง่ายๆนะครับที่ตู้ เอ ที เอ็ม และธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาครับเพียงเท่านี้ทุกเรื่องทางการเงินก็จะไม่เป็นปัญหาสำหรับคุณผู้ชมอีกต่อไปครับเพียงแค่สมัครใช้บริการ K Cyber Banking ที่เป็นเหมือนธนาคารเคลื่อนที่หนึ่งในบริการดีๆจากเครือธนาคารกสิกรไทยที่มีมาฝากคุณผู้ชมอยู่เสมอครับ
จากคนที่มีใจรักในการบริการ และเล็งเห็นช่องทางในการประกอบธุรกิจ และกล้าที่จะเผชิญอุปสรรคจนประสบความสำเร็จ วันนี้คุณชัยกิจจะมานั่งพูดคุยกับพวกเราอย่างหมดเปลือกในการเดินทางของ บราวน์ ชูการ์ แคทเทอริ่ง ธุรกิจจัดเลี้ยงเงินล้านครับ
พี่ชัยกิจครับ
ครับ
บ่ายๆเย็นๆแบบนี้นั่งรับลมที่หน้าสมาคมศิษย์เก่าธรรมศาสตร์นี่ส่วนหนึ่งของบราวน์ชูการ์ที่เข้ามาเติมเต็มที่แห่งนี้ให้เติมเต็มขึ้นมาอีก
ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เรามีความคาดหวังนะครับ กับห้องธรรมดาทำอย่างไรให้มีความสวยงาม มีความพร้อมที่จะบริการลูกค้า ขณะเดียวกันก็จะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าอย่างไร
ครับ
ครับ
ต้องถามพี่ชัยกิจครับเกี่ยวกับเรื่องของบราวน์ชูการ์ไม่ทราบว่าเริ่มต้นมายังไงถึงสู่ธุรกิจ catering อะครับ
ครับผม คือเดิมแล้วเรามีแรงบันดาลใจ ก็เป็นมุมมอง ซึ่งผมมองว่า เราอยากจะทำอาหารที่ดี มีคุณภาพ มีความสะอาด
อืม
ก็เลยเริ่มต้นจากจุดเล็กๆในการทำห้องอาหารก่อน
อืม
เล็กๆประมาณหนึ่งคูหา ขณะเดียวกันเราก็เปิดขายลักษณะงานจัดเลี้ยงนอกสถานที่ด้วย ก็คือ Catering Service ไปพร้อมๆกัน
ครับแล้วก่อนจะมาเป็นทุกวันนี้พี่ทำอะไรมาก่อนนะครับ
ก่อนที่ก่อนที่จะมาดำเนินธุรกิจ Catering เป็นผมทำงานในด้านของโรงแรมและรีสอร์ทในส่วนของ Sales and Marketing ครับ
นั่นก็หมายความว่ามีประสบการณ์ในด้านการดูแลลูกค้าและการจัดเลี้ยงนี่แหละครับ
ครับ
และอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ออกมาเปิดธุรกิจของตัวเองครับ
ครับ นั่นคือเรามีความคิดที่ต่างตั้งแต่แรก คือยังเห็นช่องว่างระหว่างธุรกิจ เคเทอริ่งในประเทศไทย ขณะเดียวกันเราก็เห็นในส่วนของความพร้อม แล้วก็โอกาส แล้วก็ขณะเดียวกันเราก็มีมุมมองแล้วก็มีเป้าหมายที่จะทำเคเทอริ่งให้แตกต่าง
นี่คือความต่างที่บราวน์ชูการ์มี
ครับผม
ตอนแรกครับผมคิดว่าคุณผู้ชมที่ดูรายการนี้อยู่ก็คงรักอาหารมีหลายคนมีความฝันอยากจะเปิดร้านอาหารของตัวเอง
ครับ
บางทีก็ผมคิดว่า catering เนี่ยก็เป็นช่องว่างอีกอันหนึ่งที่มีโอกาส
ครับ
คุณชัยกิจมองเห็นโอกาสอะไรสำหรับธุรกิจ catering ที่แตกต่างจากการเปิดร้านอาหารนะครับ
ครับ มีโอกาสในแง่ของ การตลาดอันดับแรก เพราะผู้ซื้อสมัยนี้ต้องการการบริการที่ถึงที่ สอง การแข่งขัน มีกลุ่มเฉพาะ นะครับ สาม เราเห็นถึงเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพและบริการในระดับที่ได้มาตรฐานยังมีช่องว่างอยู่ สี่ ถ้าเป็นภัตตาคารหรือร้านอาหารที่จะมาทำเคเทอริ่งในส่วนนี้เนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดในหลายด้าน ในเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพก็ดี ดีไซน์ก็ดี ความสะอาดก็ดี ความพร้อมก็ดี รวมไปถึงการคัดสรรเรื่องบุคลากรทางด้านเชฟที่มีประสบการณ์ทางด้านโรงแรมโดยตรง เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อได้เปรียบที่เรากลับมาทำในส่วนของ Catering Service
ครับ
ครับผม
ในธุรกิจต้องมีอุปสรรคโดยเฉพาะธุรกิจ catering เนี่ยที่ต้องพึ่งพาสถานการณ์ของบ้านเมืองเนี่ย
ครับผม ครับ
อย่างช่วงที่ก้าวผ่านอุปสรรคในการไม่มีงานนะครับไม่ทราบว่าบราวน์ชูการ์ก้าวผ่านมาได้ไงครับพี่
อันนั้นยังจำได้ดีเลยเมื่อปลายปีที่แล้วในช่วงเมษายนนะครับ
อือหือ
คือเป็นเรื่องที่เกินความคาดหมาย แล้วไม่คิดว่าจะมีผลกระทบสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มลูกค้าที่หายไป
ครับ
ทั้งความยุ่งยากในการที่จะ cancel ในการปรับเปลี่ยนของเรื่องของวันและก็เวลาเพราะนั้นเป็นสิ่งซึ่งวิกฤตที่สุดตั้งแต่ทำธุรกิจมา
ครับ
สิ่งที่เราก้าวข้ามออกมาได้ก็คือ หนึ่ง เหตุที่เกิดขึ้น สิ่งที่เราทำได้ก็คือต้องหยุดนิ่งนะครับ สอง ก็คือเรา เรียกพนักงานประชุม เรามีวิธีอย่างไรที่เราจะ service แล้วลูกค้าประทับใจ เรามีวิธีอย่างไรที่เราจะ display แล้วก็ตกแต่งให้ภาชนะและก็อุปกรณ์ตลอดจน station ที่เราบริการให้มีความแตกต่าง
ครับ
นั่นคือสามประเด็นแรก ประเด็นสุดท้ายก็คือเรายังคงให้สวัสดิการแล้วก็รายได้ของพนักงานตามปกติเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรครับ
ครับ นั่นหมายความว่าใช้วันเวลาที่ว่างอันนั้นกลับมาพัฒนาศักยภาพของทีม
ครับผม
ในวันที่ตลาดกลับมาใหม่เราก็สามารถลุกได้อย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ถูกต้องครับ นั่นคือเพิ่มศักยภาพให้กับบุคลากร
ครับและอย่างหนึ่งขอเป็นความรู้ครับเพราะว่าธุรกิจบริการเนี่ยสำคัญมากคือบุคลากร
ครับ
การ ดูแลบุคลากรของพี่ที่สามารถดูแลทุกคนให้ถึงระดับประทับใจเนี่ยมีวิธีการ train เขายังไง
ครับ
ดูแลเขายังไงให้เขาสามารถอยู่กับเราไปนานแสนนานแล้วผมเห็นว่าธุรกิจของพี่เนี่ย มีพนักงานประจำน้อยมาก
ครับ
แต่ใช้พนักงาน outsource เยอะ
ครับ
ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาในอนาคตแต่พี่วิทยามีวิธีการ
อืม
control ยังไงครับ
อันนี้คือมุมมองที่แตกต่างจากธุรกิจแขนงอื่นๆ โดยเฉพาะ บราวน์ ชูการ์ เคเทอริ่ง เซอร์วิส มุมมองของคุณก้องเองอาจจะมองว่าบุคลากรน้อยอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับบุคลากร
ครับ
แต่ตรงกันข้ามกันเรากลับให้ความสำคัญกับบุคลากรเป็นอันดับหนึ่ง สวัสดิการเป็นอันดับสองนะครับ เริ่มต้นจากการที่เราคัดเลือกบรรจุบุคลากรก่อน เรามีการคัดเลือกบรรจุบุคลากรจากธุรกิจโรงแรมและรีสอร์ททั้งหมด สอง เราก็จะมีการนำพนักงานทั้งหมดมา train เรียนรู้ทุกส่วนในเรื่องเกี่ยวกับ Catering Service อย่างที่กล่าวไปตั้งแต่ต้น สาม เราให้ความสำคัญในเรื่องเกี่ยวกับรายได้และสวัสดิการที่แตกต่าง โดยนโยบายของเราให้ความสำคัญตรงที่ว่า รายได้และสวัสดิการของเราต้องไม่ยิ่งหย่อน และก็ต่ำกว่าธุรกิจในแขนงเดียวกัน
นั่นหมายความว่าเราทำธุรกิจบริการให้บริการแก่ลูกค้าแต่เราก็ดูแลทีมของเราเหมือนเป็นลูกค้าคนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ อันนี้เป็นกลยุทธ์สำคัญ ถ้าเกิดว่าบุคลากรของเราไม่มีการลาออก ไม่มี movement นั่นคือเป็นสัญญาณที่ดีในการที่เราจะบริหาร เราเป็นสัญญาณที่ดีเราที่เราจะการันตีที่จะบริการลูกค้าได้ถึงเป้าหมาย และเป็นการยอมรับถึงการบริการที่ดีเยี่ยม
ครับ
เพราะกลุ่มบุคลากรเดิมที่เรามีอยู่ เข้าใจถึงกลุ่มลูกค้าเดิม เข้าใจถึงความต้องการ แล้วก็มีทักษะ และก็มีศักยภาพที่จะบริการกับลูกค้ากลุ่มเหล่านั้น
ครับคิดว่าช่วงใดของ บราวน์ ชูการ์ ที่คิดว่าเราติดปีกแล้วครับ
ณ ปัจจุบันเองนะครับ ย้อนหลังกลับไปประมาณสัก สองถึงสาม เดือน ครับ เป็นช่วงที่เราได้รับความนิยมในทุกแขนงของลูกค้าที่ใช้บริการ จะเป็นงานอีเวนต์นะครับ งานเปิดตัวสินค้า งานเปิดสำนักงาน งานแต่งงาน หรืองานเสวนา หรืองานรัฐรัฐมนตรี เพราะนั้นคือช่วงนี้เป็นช่วงที่เราติดปีก แต่เรา ก็กลับมามองตัวเองว่า เราอยู่ position ตรงนี้เนี่ย แบบยั่งยืน หรือแบบถาวร หรือแบบขอผ่านไปที หรือเพราะลูกค้ามีความจำเป็นใช้ ก็เกิดเกิดการ repositioning ในการที่เรากระชับเรื่องของการบริการ ให้ความสำคัญในแต่ละงานอย่างใกล้ชิด ให้รายละเอียดเกี่ยวกับธีมและคอนเซปต์ ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการบริการ ขณะเดียวกันเราจะทำการบ้านก่อนที่จะไปถึงสถานที่ของลูกค้า เพื่อช่วยกันออกแบบ แล้วก็ดีไซน์พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับ
ครับ
ตอนนี้คือได้รับความนิยมแล้วสำหรับ บราวน์ ชูการ์ และคิดว่าปัจจัยที่จะรักษาความยั่งยืนอันนี้ต่อไปคืออะไรครับเขาบอกว่าการก้าวมาเป็นอันดับต้นๆน่ะไม่ใช่เรื่องยากแต่การจะรักษามันไว้ให้ยาวนานเป็นสิ่งที่จะต้อง
ครับ
ยากลำบากกว่ามีเนี่ยความคิดเห็นกับแนวคิดนี้ใช่ไหมต่อไปครับ
คุณก้อง อันนี้เป็นสิ่งซึ่งเราให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง การที่เราขึ้นแล้วแล้วไม่สามารถที่จะอยู่ได้ เป็นเรื่องซึ่งไม่น่าชื่นชม เพราะฉะนั้นเราจึงให้ความสำคัญกับการที่เรากลับมา repositioning ของเรา ว่าเราควรจะอยู่ตรงนี้เพื่อรักษาคุณภาพ บริการ แล้วก็ในเรื่องเกี่ยวกับ ดีไซน์ แล้วก็ตรงต่อเวลา ขณะเดียวกันที่สำคัญก็คือเราให้ความสำคัญแบบ การบริการด้วยความตรงไปตรงมากับลูกค้า
ครับ
อันนี้สิ่งที่เรายึดถือว่าเราจะได้ลูกค้าแบบยั่งยืน
แล้วสำหรับผู้ที่อยากจะเป็น เอส เอ็ม อี และ เอส เอ็ม อี ที่อยู่ในธุรกิจอาหารไม่ทราบว่า
ครับ
บราวน์ ชูการ์ อยากจะบอกพวกเขายังไงบ้างครับ
ครับ สิ่งแรกเลยธุรกิจ เอส เอ็ม อี คนที่จะมาทำธุรกิจแขนงนี้ หรือแขนงที่เกี่ยวข้องก็ตาม คือประเด็นสำคัญก็คือจะต้องมีใจรักก่อนนะครับ แล้วก็เปิดใจที่จะเรียนรู้ เปิดใจที่จะพัฒนา และขณะเดียวกันเราต้องลงมือทำ ลงมือปฏิบัติ ค้นคว้าหาข้อมูล และที่สำคัญเราต้องมีที่ปรึกษาที่ดีด้วย อย่างเช่น ธนาคารกสิกรไทย และกรมพัฒนาธุรกิจการค้า สิ่งเหล่านี้ผมว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ผู้ประกอบการหรือว่าผู้ที่สนใจที่จะทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี ควรจะต้องมีเป็นปัจจัยพื้นฐาน ข้อสำคัญของผู้ประกอบการธุรกิจ เอส เอ็ม อี จะต้องไม่ท้อ แล้วก็ไม่ถอย ต้องตั้งใจที่จะสู้ สู้อย่างด้วยความตั้งใจ แล้วจะประสบความสำเร็จครับ
หลังจากผมได้พูดคุยกับคุณชัยกิจในวันนี้ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่า หลายๆ คนคงรู้สึกเหมือนผมว่า ผู้ชายคนนี้มีมุมมอง มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ และที่สำคัญไม่ว่าจะผ่านอุปสรรคความท้าทายใดๆ บราวน์ชูการ์ เคเทอริ่งก็ยังคงรักษาคุณภาพที่เป็นจุดยืนของตัวเองได้อย่างมั่นคง และผมมีความมั่นใจเหลือเกินครับว่าบราวน์ชูการ์ เคเทอริ่งคงไม่หยุดนิ่งอยู่เพียงแค่นี้ และสามารถก้าวไปถึงเคเทอริ่งอันดับหนึ่งของเมืองไทยได้อย่างแน่นอนครับ ขอให้ เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศติดปีกได้อย่างฝันนะครับ
K Excellent คือความเป็นเลิศทางการเงิน จากเครือธนาคารกสิกรไทย